ไม่ถูก
ใช่เหรอ
เดี๋ยวดูไม่ได้ฟุต
ตกใจหมดเลย
ไหนขอลองใบที่มันนี่หน่อย
ลอง เขียวแดง
อันนี้ใบใบที่
ถูกอืม
ปะ ทำไมมันขึ้นแดงอ่ะ แดงอ่ะ
ไม่ไม่ตัวอย่างเขียวเลย
เนี่ย
ไหนตัวหนึ่งพฤศจิกาไม่ได้ต้องสิบหกพฤศจิกา
อ้าวน้องไหนตัวไหน
ไหน
สิบหกพฤศจิกา
โอ๊ย
อุ้ยแต่มันเสียใจนี่ไง
พี่จุ๋มตรวจเลยอะไรอยู่
พฤศจิกาสิบหกพฤศจิกา
แล้วนี่มันก็ขึ้นพฤศจิกา
ไหนรู้หน่อย
อันนี้มันใบของหนึ่งพฤศจิกา
อันนี้หนึ่งพฤศจิกา หรืออยู่ในกระเป๋าหนู งั้นแสดงว่างั้นแสดงว่า
เมื่อกี้เราชนะค่ะ
นี่คือไม่มีดวงแบบของไม่มีดวงสุดๆเลยไหนไม่ใช่
ตกใจเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เก้าหกหนึ่งไง
ไหน
นี่
ไว้ที่หนึ่ง
เราเอามาใช้ในงวดนี้ได้ไหม
เก้าหกหนึ่งมันเป็นเลขของงวดนี้
หนูโทรถามนี่ไหมหนึ่งสามแปดหกเนี่ย
เราถามได้แต่เราอยากไปกองสลากเราจะโดนจับ
ไม่แล้วประเด็นคือ
เราชนะ
เราชนะอ่ะขนาดเราถูกแค่สองตัวหนึ่งใบอ่ะ
แสดงว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ดีใจเกอร์
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
แต่ยังจะพูดอีกเหรอ
คนซื้อหวยนี่เป็นคนสู้นะจริง
นี่พูดถึงพี่จุ๋มด้วย
โหดูดิหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสามหนึ่งผิดตัวเดียว วันที่ห้า
ไม่ถูกสักใบ
ๆต้องไปวัดหลวงพ่อรวยใหม่แล้วล่ะ
หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
หลวงพ่อรวยช่วยด้วย
ครบแล้วเหรอครับ
ครบแล้วไม่ถูก
โอ้โหผมไม่ถูกเลยนะ
ไม่ถูกเลย
จริงๆอะถูกถูกมาทุกงวดเลยยกเว้นงวดเนี้ย
ใช่เหรอแต่หนูถูกสามตัวนะเมื่อกี้
เงียบไหมพี่พีทพี่พีทจะเอากับหนูใช่ปะ ทานโทษนะคะ เรื่องเนี้ยเราสามารถตีกันได้เลยนะคะ
สรุปว่า
ที่แพ้ชี้ชนะ
ถ้าในทั้งหมดนี้เราถูกใบหนึ่งนี่คือเก่งมากเลยนะ คนปกติทำไม่ได้นะครับจริง ใช่
หนูไม่เคยถูกเลยลอตเตอรี่มีคนบอกว่าเอ้ย ซื้อกับคนคนแก่อะไรเงี้ยคนแก่แล้วจะได้โชคนะ
พี่เคยถูก
ซื้อซะเยอะเลย
เคยถูกอยู่สองครั้ง
มีคนบอกให้ซื้อกับคนที่
ตอนนั้นซื้อซื้อรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบขาดไปแต้มหนึ่งข้างหลังมันเป็นเจ็ดหนึ่งใช่ไหมของของพี่เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดสองตอนนั้นถูกหมดเลยห้าตัวเกือบเป็นลมอยู่แล้วห้าใบนะ ของใส่เริ่มบันบัวในเวลาหัวจะออก
เห็นแบบนี้แล้วคือหนูจะไม่ซื้อลอตเตอรี่ตลอด
เดี๋ยวจะดูช่วงนะ
จริงก่อนเจอหนูเขาไม่เคยซื้อเลยนะเลยอ่ะแบบไม่รู้
เก่งก็ไม่เคยซื้อตั้งแต่มาเจอพี่จุ๋มกับแก้มบุ๋ม
เฮ้ยต้องดีใจปะเนี่ยพี่จุ๋ม
อ้าวก็ไปยืนกันหน้าแผงแล้วเก่งก็เขาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก่งก็
ใจไปก็แบบ
สักใบก็ถามนี่ใบเรียงสองใบแต่สองคนนี้เขาเวลาซื้อ
เออมันเออ
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย
เรามาถึงขั้นนี้แล้วยังจะไม่เชื่ออะไรเอ่ย และใบสุดท้ายของหนูนั้นทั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 น รวนเธอไม่ถูกหวยเลยรอบนี้สักใบ
เลยเหรอ เฮ
จบแล้วจ้ริงๆใช่ไหมช่วยพูดยืนยันได้ไหมเธอ ช่วยทำให้เงินที่หายไปนั้นกลับมาได้ไหม
เรามาสรุปกันหลังจากตรวจเสร็จแล้ว
คอแห้งเลยอะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะ
บิวรับไม่ได้บิวเสียใจมากที่พี่สาวเสียตังค์เยอะถึงขั้นไม่สามารถนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อรับฟังสิ่งที่มันเจ็บปวดได้อีกและบิวเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วร้องไห้แล้วบอกว่าในใจว่าไม่เป็นไร งวดหน้ายังมีงวดหน้ายังมี
รอบที่แล้วทุกคนเห็น ว่าพันใบอ่ะแล้วเราถูกเยอะไง
เนี่ยคิดดูดิ
ถูกเกินกว่าต้นทุนที่ซื้อ
กระดาษที่กองอยู่ข้างหน้าเราตอนเนี้ยดูนะทุกคนที่อยู่ที่บ้านดู เนี่ยเงินแสน
แล้วได้คืนเท่าไหร่
สองพันบาทแล้วสองพันบาทนี้อ่ะเขาให้หนูด้วยอ่ะ เอาปะ
เอาค่ะ
ต่อยอดได้อีกยี่สิบใบ
อย่าง
ยอด
อย่างน้อยๆเดี๋ยวไปต่องวดหน้าได้
ฉันจะให้ทุกคนดูนะว่าเนี่ยคือเงินแสนที่เสียไป
แล้วครั้งหน้าซื้อไหม
ซื้อซื้อ บิวเสียใจที่พี่ไม่ถูกเนาะ
ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว
บิวแบบออกไปร้องไห้เพราะว่าสงสารพี่ใช่ปะ
ได้ไม่ใช่แค่หวังว่าใครในบ้านถูกแล้วได้ของแบ่งพอ
ก็
พี่พีขอตังค์เพิ่มได้ไหมอะ
รอบนี้ รอบนี้ไม่มีไปทำบุญนะเพราะเพราะไม่ถูกเลย
หนูอะจริงๆแล้วจิตใจหนูว่าอยากให้คนอื่นที่เขาลำบากกว่าถูกหนูก็เลยเลือกซื้อแต่เลขที่มันไม่ถูกแน่ๆ
พี่ก็ลำบากกว่า
จริงๆแล้วอะหนูเสียสละเพื่อทุกคนค่ะ
รออะไรล่ะตบมือ
คลิปนี้ไม่มีอะไรต่อละมีแค่นี้แหละครับ
ไดฝากท้องเอานี้ไปจ่ายที่โรงพยาบาลแปดหมื่นปะ ค่าฝากท้องปะอ้าวไดพี่ให้เงินไปจ่ายที่โรงหยุดก่อนเรารอ
หนูแล้วบนบนที่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไดพูดเร็ว
นี่นี่เงินนี่เงินเขา
พี่พีท
ขา
ค่าฝากคลอดได้ไหม
ได้แต่นี่เงิน เดี๋ยวนี้เราเก็บไว้แบ่งให้พ่อด้วยเผื่อพ่อไปจ่ายที่โรงพยาบาลพ่อไปบ่อย
เออฝากเผื่อจ่ายค่าเข่าพ่อด้วยอะ
ขอให้ยาบิวด้วย
อ๋อ อ้อยหนูซื้อประกันที่โรงพยาบาลพี่พีทเพิ่มดีกว่ามีขายประกันของโรงพยาบาลอันนี้อ่ะฝาก ปิยดาสิทธาชัยนะคะแล้วครอบครัวสิทธาชัยค่ะ
ก่อนตรวจนะหนูหนูห่วงมากเลยนะใบพวกเนี้ย ก็สรุปว่าจากทั้งหมดที่เห็นถูก สองพัน บาทนะแล้วเอาไปขึ้นถูกหัก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยไม่ถึง สองพัน ดีจากที่เห็นเนาะเราซื้อเยอะมากเราถูกแค่ใบเดียว
มันเป็นความสุขไงวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกแต่ถ้าซื้อเยอะขนาดนี้เป็นความทุกข์อย่าทำเยอะเอาแค่เล่นพอหอมปากหอมคอ
จบได้กี่ใบ
อย่ามายุ่งกับหนู
<laughs> โอเคโอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ไปพี่จุ๋มเก็บเก็บโต๊ะเริ่มต้นใหม่
แล้วแล้วผมเก็บเลขสองตัวไว้แน่นเลยนะ